เรื่องงานบรรทุกตอนเดียวเอาอยู่ สวัสดีจ้า วันนี้เซลล์ส้มอยู่กับพี่ธันวาเด้อจ้า
เจ้าของกิจการศาลพระภูมิซิ่งจ้า วันนี้มีโอกาสได้มาออกหน้างานกับพี่เขา ก็เลยถ่ายการใช้งานรถตอนเดียวเครื่อง 3.0 คันนี้มาฝากเด้อค่ะพี่น้อง หน้างานก็จะมีการตั้งศาลใหม่นะคะ แล้วก็ศาลเก่าเนี่ยเราก็รับไปทำลายให้กับทางลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขนขึ้นรถหรือว่าขนย้ายลงนะคะ ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังมาก เพราะว่าศาลน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกท่านค่ะ ที่สำคัญการทำศาลหนึ่งศาลขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานมากเลยพี่น้อง เราเลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในทุกๆขั้นตอน เนี่ยทุกคนดูนะคะว่าศาลน่ะจะพอดีเป๊ะกับทางรถกระบะตอนเดียวคอกซิ่งของลูกค้าเลยนะคะ เนี่ย แล้วที่สำคัญคือจะต้องปิดทงปิดท้ายด้วยนะทุกครั้งอะค่ะทุกคน เนี่ยก็จะมีการมัดเชือกอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เรียบร้อย